สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมาทำการเปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองให้ชมกันนะคะ เพราะว่าโคนผมคือแบบยาวไม่ไหวแล้วค่ะ โดยผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมที่ทรายจะใช้นะคะ เป็นแบบเนื้อครีม ซึ่งเขาเคลมมาเลยนะว่าติดทนนานถึง 10 สัปดาห์ด้วยกันค่ะ กับนี่เลย Garnier Color Naturals นะคะ มาในรูปแบบซองอย่างนี้ ราคาคือน่ารักมากทุกคน ซองละ 59 บาทเท่านั้นค่ะพอพูดถึงการทำสีผมนะคะ ในฐานะที่ทำสีผมมาตลอดชีวิตเนี่ยสิ่งที่เรามักจะกังวลเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือเรื่องของการติดทนเนาะเพราะถ้าใครเคยทำสีเหมือนกันก็จะทราบดีว่าสีผมมักจะสวยที่สุดในวันแรกที่ทำนะคะ แต่พอเราเริ่มสระผมเท่านั้นแหละมันก็จะค่อยๆ fade ออก fade ออกอาจจะ fade ช้าบ้างเร็วบ้าง แต่ก็หาที่จะสวยเหมือนวันแรกเนี่ยได้ค่อนข้างยากโดยเฉพาะสีผมในกลุ่มทำเองที่บ้านนะคะ Garnier เขาก็เลยพัฒนาเป็นสูตรนี้ออกมานะคะ Color Naturals ค่ะ ที่เน้นมากๆในคุณสมบัติของการติดทนนะคะ เป็นการเอาใจสาวๆที่ชอบทำสีผมเองที่บ้านว่าเราสามารถทำสีผมเองแต่ได้สีที่สวยเป๊ะเหมือนวันแรกได้แบบยาวนานนะคะ และที่สำคัญก็คือช่วยบำรุงผมเราด้วยทำให้ผมเนี่ยไม่แห้งกระด้างเป็นไม้กวาดหลังทำสีนะคะ เพราะว่าเขาใส่ส่วนผสมของน้ำมันสกัดจากธรรมชาติมาแบบเข้มข้นเลยค่ะ ทั้งน้ำมัน olive นะคะ น้ำมันอัลมอนด์แล้วก็น้ำมันอะโวคาโดค่ะ ก็จะช่วยให้ผมเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นเงางามหลังทำสีนะคะ และที่ใส่ชอบมากๆนะก็คือนี่เป็นสูตรปราศจากแอมโมเนียนะคะ ดังนั้นระหว่างที่ทำสีก็จะไม่ฉุนแสบจมูก แล้วก็มีกลิ่นแบบหอมอ่อนๆมาให้ด้วยค่ะ รุ่นนี้จะมีสีให้เลือกทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะ ก็เป็นโทนธรรมชาติสมกับชื่อ Color Naturals ของเขาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็จะมีเบอร์ 1 เบอร์ 3 เบอร์ 4 5.32 แล้วก็ 7.3 นะคะ โดยการเรียงเบอร์ดูง่ายๆค่ะ ยิ่งเลขน้อยสีก็จะเข้มนะคะ เลขมากสีก็จะสว่างนั่นเองค่ะ และที่ทุกคนต้องถูกใจแน่นอนนะคะ ก็คือรุ่นนี้ปิดหงอกได้ด้วยค่ะ เขามีการทดสอบและวิจัยมาแล้วนะคะ ว่าสามารถปิดผมหงอกได้ถึง 100% ค่ะและอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของการทำสีผมนะคะ ก็คือเลือกสีผมไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งปัญหานี้ก็ไม่ต้องกังวลอีกค่ะ Garnier คิดเผื่อมาให้แล้วนะคะ ใครที่ไม่มั่นใจว่าอยากจะลองเปลี่ยนลุคแล้วเอ๊ะสีผมนี้จะเข้ากับหน้าเราไหมนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Garnier ได้เลยค่ะ เขามีระบบ Visual Try On นะคะ ให้เราสามารถทั้งอัปโหลดรูปหรือว่าลองเทียบสีทันทีแบบไลฟ์ได้เลยค่ะ ก็จะได้เห็นว่าโทนสีไหนที่เข้ากับหน้าเราที่สุดนะคะ ก็จะง่ายต่อการตัดสินใจเลือกสีขึ้นเยอะมากๆค่ะ และหลังจากที่ทรายได้ลองเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เฉดสีที่จะมาทำกันในวันนี้นั่นก็คือเบอร์นี้ค่ะ 5.32 Caramel Brown หรือว่าน้ำตาลคาราเมลนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นโทนน้ำตาลที่อ่อนกว่าสีผมปัจจุบันของทรายหน่อยนะคะ เพราะว่าทรายเนี่ยทำเข้มมาพักใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มเบื่อนั่นแหละ อยากจะลองปรับมาเป็นโทนสว่างขึ้นบ้างนะคะ จะได้ดูมีความสดใสค่ะ ส่วนจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรนั้นไปชมกันเลยอุปกรณ์ที่มีมาให้ใน1ซองจะประกอบไปด้วย 4 อย่างด้วยกันนะคะ ก็จะมีซองสีผมนะคะ มี Developer ค่ะ ซึ่ง2ซองนี้เราจะใช้ผสมกันนะคะ แล้วก็มีถุงมือมาให้1คู่พร้อมกับคู่มือค่ะ ซึ่งคู่มือนะคะมีเป็นภาษาไทยให้ชัดเจนค่ะ มาเริ่มทำสีผมกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมเปลี่ยนเสื้อเป็นแบบที่เลอะได้นะ แล้วก็คลุมด้วยผ้ากันเปื้อน สำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ แนะนำผสมสีแล้วก็ developer ปริมาณเล็กน้อย ป้ายบริเวณหลังใบหูทิ้งไว้ 48 ชั่วโมงเพื่อดูอาการก่อนก็ดีค่ะ และก่อนทำสีอย่าลืมป้ายครีมเจลหรือว่าโลชั่นใดๆบริเวณกรอบหน้าใบหูแล้วก็ท้ายทอยของเรานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สีติดผิวหนังของเราค่ะ เวลาเลอะก็จะเช็ดได้ง่ายค่ะทีนี้มาผสมสีผมกันค่ะ อัตราส่วนนะคะ สีผม 1 ซองต่อ Developer 1 ซองค่ะ ปริมาณเนี่ยกะเอาตามความหนาและยาวของผมนะคะ อย่างของทรายก็จะใช้ 3 ซองด้วยกันค่ะ จากนั้นทำการแบ่งช่อผมขึ้นไปล็อกด้วยกิฟต์นะคะ เราจะเริ่มทำสีที่ท้ายทอยก่อนค่ะ เวลาปาดสีผมขึ้นมานะคะ กะปริมาณไม่ต้องเยอะมากไปนะ จับผมช่อเล็กๆแล้วก็ป้ายลงไปบริเวณรอยต่อของผมเราไล่ไปที่ปลายผมค่ะ แล้วก็ทำการนวดนวดนวดบริเวณรอยต่อนะคะ จะช่วยให้ได้สีที่สม่ำเสมอค่ะ ซึ่งทรายเนี่ยจะไม่ได้ลงแบบชิดโคนเป๊ะนะ เว้นไว้ประมาณเซนหนึ่งก่อนนะคะ ทำแบบนี้ค่อยๆแบ่งผมลงมาทีละ layer แล้วก็ปาดสีลงไปจนทั่วนะคะ บอกเลยระหว่างทำไม่มีกลิ่นฉุนแสบจมูกเลย กลิ่นเป็นมิตรมากๆค่ะ เมื่อลงสีทั่วแล้วนะคะ เราก็ค่อยมาลงบริเวณโคนกันทีหลังค่ะ เพราะว่าโคนผมเนี่ยติดสีได้ง่ายนะคะ ถ้าลงไปตั้งแต่แรกสีโคนอาจจะสว่างกว่าปลายได้ค่ะ เนื้อครีมที่เหลือก็มาลงผมจนชุ่มนะคะ แล้วก็ม้วนๆโป๊ะขึ้นไปด้านบนแบบนี้ เนื้อครีมของเขายึดตัวได้ดีไม่มีเยิ้มเลอะเลยค่ะ ระยะเวลาในการทิ้งไว้ตามข้างซองก็คือ 30 นาทีค่ะ ระหว่างรอหยด cleansing ใส่สำลีมาเช็ดผิวบริเวณที่เลอะสีออกให้สะอาดนะคะ และเมื่อครบเวลาเราจะล้างออกด้วยน้ำสะอาดเท่านั้น แล้วก็ลงทรีทเมนต์บำรุงผมหน่อยค่ะ ทีนี้มาเป่าผมกันนะคะ เทคนิคของทรายคือตอนผมเปียกเนี่ยจะใช้ผ้าแค่ซับน้ำออกนะ แล้วก็ลง oil บำรุงที่บริเวณปลายผมเล็กน้อยนะคะ ทีนี้ก่อนเป่าทรายจะใช้หวีซี่ห่างค่ะ หวีสางผมออกให้เรียงตัวแล้วค่อยเป่าผมจะช่วยให้ผมเราเรียงตัวสวยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนกับการทำสีผมด้วยตัวเองเป็นไงคะไม่ยากใช่ไหมล่ะเพราะว่าทรายเนี่ยสามารถทำเองคนเดียวนะแล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูไปได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนสามารถทำเองได้แน่นอนค่ะ แล้วนี่ก็คือผมที่ได้นะคะ คืออยากให้ทุกคนได้จับมากว่าแบบผมหลังทำนิ่มมากทุกคนยังกับแบบไปทำทรีทเมนต์มาอ่ะให้ดูความพริ้วนะคะ แล้วโทนสีที่ได้ค่ะ เทียบกับหน้าซองก็มีความใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าหน้าซองจะดูสว่าง เพราะว่าเขาเป็นรูปถ่ายกับแฟลชใช่ไหมแต่ถ้าเราออกแสงอะค่ะ เวลาออกแดดนะ สีประกายมันก็จะชัดใกล้เคียงกันค่ะ แล้วนี่รอยต่อโคนดำของเราหายไปเรียบร้อยสีผมเสมอกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นสีที่ถูกใจทางเรามากๆค่ะ คือถ้าเทียบกับราคาแล้วก็คุณภาพที่ได้นะ เราว่าเป็นสีผมที่แบบราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ ซองหนึ่งจะอยู่ที่แค่ 59 บาทค่ะ ใครอยากลองทำสีนะคะ พุ่งตรงไปเลยหาซื้อง่ายมากทั้ง 7-Eleven Top Big C Lotus CJ Express รวมถึง ร้านค้าทั่วไปก็คือมีขายหมดเลยค่ะ และก่อนจบไปฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ ถ้าอยากรักษาสีผมให้ติดทนนาน นอกจากการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมที่เขาเน้นในเรื่องของการติดทนแบบนี้แล้วนะคะ ก็ควรจะเลือกใช้แชมพูสำหรับผมทำสีโดยเฉพาะนะคะ ไม่สระผมด้วยน้ำที่ร้อนจนเกินไป แล้วก็หลังทำสีเนี่ยควรเว้นการสระผมสัก 1-2 วันนะคะ ก็จะช่วยล็อกสีผมของเราเนี่ยให้ติดทนได้นานขึ้นค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย